ลอยริมดีอีกแล้ว
แต่เราโรงงานจากเออ
โอเคครับตอนนี้เรา อยู่ที่สี่แยกเซ็นทรัลครับผม รู้สึกว่าโล่งสบายมาก ถ้าเมื่อก่อนนี่รถทัวร์กันขาวๆนี่เต็มไปหมดครับ รับฝรั่งนี่เซ็นทรัล phuket ดูความสวยงาม อันนี้ก็ฟังที่เลิศหรูหน่อยฮะ ตั้งหลุยตักกุชชี่ตอนนี้พับเสื่อกลับบ้านหมดแล้ว ขนาดคนรวยนี่ก็ไม่ซื้ออะไรเลยนะ ดูเซ็นทรัลกัน เมื่อก่อนประมาณนี้เนี่ยนะครับผม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนี่รถเลิกงานเต็มไปหมดครับคนทำงานโรงแรม แต่ตอนนี้นี่ไม่มีแล้ว นี่ดูความวงเวงครับนี่ไฟแดงมีแต่ผมคนเดียวตอนนี้ กับวัยรุ่นที่กำลังขับรถมา ไหนเด็กที่จะไปกันมาล่ะ
โอ้ยตามอีก จ้า
โอ้แรงครับคันนี้แรงมากคันนี้แรงมาก ด้านข้างเรามีโซนิกนี่วะ เออนี่ นี่ครับ บอกเลยว่าภาพนี้นี่ไม่มีใครเคยเห็น phuket ในแบบมุมแบบนี้มาก่อนนะ มีจุดสูงสุดก็ต้องมีจุดต่ำสุด ไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้ก็ด้านซ้ายเมื่อกี้ก็บิ๊กซี phuket ครับบิ๊กซี แล้วก็ตอนนี้เรากำลังขับรถไปเคสเคสโอนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึง เคสโฮแล้วนะครับ เดอะซิม เนี่ยดูความหวงเหวง วิเวกวงเหวงวังวนมาก ร้านชงนมก็ไม่รู้เลย ฮะกินแล้ว ตรงนี้ก็สี่แยกเกตโฮนะครับ ดูบรรยากาศ บรรยากาศเหมือนเหมือนกับเมืองที่ อะไรนะเขาเรียกเมืองที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ไม่มีรถพลุกพล่านนะครับ ตรงเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปมอครับผม เข้ามอ เราขับไปดูวิวเรื่อยๆครับ ร้านอาหารอะไรตรงนั้นนะ เมื่อก่อนนี่ไม่ได้ขับชิวๆแบบฮะ นั่นเหรอ เมื่อก่อนนี่ต้องขับระมัดระวังครับรถเยอะมากสายนี้ ต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังตลอดครับเพราะด้วยความที่ การจราจรมันหนาแน่นนะครับเวลาประมาณนี้ แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปครับดูครับ ก็ในโซนเคโดเนี่ยก็มีร้านอาหารที่เป็นราคาคนไทยก็เยอะเหมือนกันนะครับร้านอาหารกลางคืน ร้านพวกร้านนั่งชิวๆนั่งดูบอลเนี่ยตรงนี้ก็ ราคาคนไทยครับ แต่ว่าป่าตองก็เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับอาหารแพง เพราะก็ปิดกันไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกระทู้แล้วครับผม ด้านหน้านี่ก็สี่แยกกระทู้ หรือว่าเขาเรียกสี่แยกสีกอนะครับ บางคนก็เรียกสี่แยกกระทู้นะครับ ดูความโล่งตรงนี้นี่เป็นจุดที่รถติดมากที่สุดนะครับช่วงที่ มันพีคๆนะครับ phuket พีคๆ สำหรับเส้นนี้เนี่ยก็เดินทางไปป่าตองนะครับผม ด้านนี้ขาเข้านี่ดู ความโล่งนะครับ ถือว่าชิวๆครับชิวๆสบายๆ สำหรับคนที่เคยทำงานป่าตองเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินถนนสายนี้กันดีครับผม ผมว่าหลายคนที่กลับไปอยู่บ้านตอนนี้ก็น่าจะคิดถึงนะครับถนนเส้นนี้ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีวัคซีนหลายๆประเทศนะเขาเริ่มผลิตวัคซีนกันได้แล้ว เราจะสู้ เมื่อก่อนนี่เส้นนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ขาเข้านี่ก็ไปกันเป็นกระบวนนะครับ ถนนก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็เหมือนเดิม ดูกะกะ มีปูน ติดอยู่เหมือนเดิมครับ ถือว่าอนุรักษ์นิยมนะครับ รักษาความคลาสสิกไว้ เนี่ยก็คือเทศบาลป่าตองครับ อะไรหอยริมเล นี่ก็คือป่าตองตอนเที่ยงคืนครับผม ปกตินี่ป่าตองจะไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือบางลาบ็อกซิ่งนะ ปกตินี่เที่ยงคืนนี่จะมีคนอาจจะมีมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับแต่ว่านี่ไม่มีเลยนะทุกคน ป่าตองเปลี่ยนไปนะไม่ไม่ใช่แค่ป่าตอง เมืองท่องเที่ยวที่รักฝรั่งเนี่ย บอกเลยว่าเปลี่ยนไป ทุกที่นะ นี่ครับดูสภาพอะ เมื่อก่อนนี่ผม นี่คือจะจะประมาณ ตีหนึ่งแล้วนะฮะ อันที่จริงเนี่ยคนจะเยอะนะฮะในในซอยนี้เนี่ยแต่นี่ดูอะ มันเงียบมากครับมันมันเงียบจนแบบ เฮ้ยมันเงียบแบบ เฮ้ยมันใช่ป่าตองเหรอวะมันใช่ phuket เหรอวะนี่ดูฮะ เมื่อก่อนนี่ตีหนึ่งตีสองนี่แบบ คนมันเยอะนะครับแต่ว่านี่ดูฮะ ดูสภาพฮะ โอ้โห ล่าสุดนี่เพิ่งส่ง ชาว รัสเซียนะครับส่งกลับบ้านไปนะครับล่าสุด นี่ดู โอ้โห ไม่ยักจะเชื่อนะว่าป่าตอง phuket เนี่ยมันจะ มีแบบนี้ได้นะดูโอ้โห ไม่มีมนุษย์เลยฮะ